มาครับผมวัดช่องเขาชาตินะครับ มาครับผม วัดช่องเขาชาติ บรรยากาศ ช่องเขาชาตินะครับ
แดดดีมากเลย
วัด เขาช่องชาติ วัดเขาช่องชาติ ไม่ใช่เขาชาติเขาช่องชาติ โอ้เรียกไม่เคยถูกวิธี วัดช่องเขาชาติบรรยากาศ แดดสงบจงสงบ กายวาจาใจ กำลังครับผมของเขาชาติมาพ่อเดินมา บรรยากาศ แดดอ่อนๆไม่อ่อนหรอกเว้ยกี่โมงแล้วเนี่ย3 โมงยังเนี่ย2 โมงโอ้3 โมงแล้วพอดี พระองค์ขาวใหญ่ วัดเขาช่องชาติ บรรยากาศครับผม สวยๆ มาเร็วๆสิ กำลังจะ เขาเรียกอะไรฮะ กำลังทำนุบำรุงรักษา เราจะดูว้าวพร้อมกัน บรรยากาศ ว้าว นะครับผมบรรยากาศ ว้าวสุดพร้อมกันครับสุดแดนของ อุดรบนเขาช่องชาติ ครับผมดูวิว เมืองอุดรอุ้ย วิวบรรยากาศ
หอบแล้วจ้ะ
วิวบรรยากาศ สวยๆงามๆ ไม่ไปไหว้หรอคะ สาธุ คาถาบูชา พระใหญ่
หาหน้าหน่อย
ฮะ ครับภายใน ฐาน พระพุทธรูปองค์ใหญ่ โอ้
เดินอ้อม
ขี้เกียจถอดรองเท้าสิทธา ขี้เกียจถอดรองเท้าสิทธาเลยเดินอ้อม ทาสี โอ้ถึงว่าทาสีใหม่มันดูสะอาดเถอะ น่าจะผมทาสีเลย บรรยากาศ ดูหิว
อันนี้ขึ้นอยู่ตรงต้น
บรรยากาศของชาวชาติครับผม
อันนี้โอ้มันหย่อนแสงเนาะ
ย้อน
หอมดอกหอมอีหยัง
หอมดอก
คนนี้เด้ต้นดอกไม้นะ ต้องหอมนี่แน่ๆล่ะนี่ต้นเดียว หอมห่วยห่วย
ครับนี่คือหนองบัวลำพู
น้ำยัง
ธรรมดาละ
มันฟังโค้งเลย
บรรยากาศ
นึกว่าฝั่งโขง ไม่รู้มันก็ย่อนเสียง
ก็เห็นเป็นดำๆ บรรยากาศครับผม ตึงตึงตึงว้าวว้าวพร้อมกัน เจอบรรยากาศแบบนี้ปุ๊บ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  แล้วเอ่ยคำว่าว้าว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 พร้อมกันครับผม ปุ๊บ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 
มือถือช่วย ถ่ายตรงนี้สักรูป จะได้ลงพร้อมกันกับ ตรงวัด
ผม อีกครั้งหนึ่งเขาช่องชาติผาสามแผ่นดินเขาช่องชาติ อ๋อขอนแก่นเหรอ ขอนแก่นด้วยเหรอ สามแผ่นดิน เขาช่องชาติผาสามแผ่นดิน หนองวัวซออุดร สามแผ่นดินขอนแก่น หนองบัวลำพูอุดร บรรยากาศ ดอกสวยต้นไม้สวย
ได้ไหม
มาถ่ายตรงนี้ไหมเนี่ย ป้าย
เอานี่ อีหลีแตะกอนนี่ว่ามันก็จะว่าเล่น
บรรยากาศครับลงมา ดอกบัวตองดอกบัวตองกำลังขึ้นนี่หว่า
เมียนเขายังเขาลงคลิปอยู่
บอกบัวตองแม่ฮ่องสอนโอ้น่าไปน่าไปช่วงนี้กำลังขึ้น
คลิปลูกผู้หญิงใส่สุดแต่งหน้า
โอ้ดอกบัวตองขึ้น อ่ะเรา สิ้นสุดกระบวนการตอนนี้ก็จะเดิน กลับแล้วครับผม วัดของเขาชาติ เอ้ยเขาช่องชาติ โปรด หน้าผาสูงชันและอันตรายโปรดอย่าเข้าชิดริมหน้าผา ไม่ค่อยชิดหรอกครับ กลัวเหมือนกันย่าน
ทั้งกลัวทั้งอยาก
ทั้งกลัวทั้งยาน ครับผมไว้เจอกัน นี่ต่อดีกว่า ทิ้งท้ายเดิมกัดว่าพระองค์ใหญ่